ดีค่ะ พี่สาวอย่างแม่อยากกินแกงหยวกนะคะ นี่ไปได้กล้วยน้ำว้ามาแล้วล้านไปก่อนกล้วยน้ำว้ามาให้แล้วโอ้ด้วย แกน้ำเกลือนะคะแม่ หยวกตำอืม
เอ้ยเรื่องตรงนี้ ไม่ได้ใครแป๊บทิ้งหาแมว เออแต่ว่า
ตายเดี๋ยวเรียว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้
อ๋อ วินอยากใหญ่นะคะ นี่โกนแน่เนี่ยโอ้ แกงกับหมู เศร้าอยากกินกับจัดหลาเลยใหญ่แมว อืม วิธีแม่หยวกกล้วยดำก็คือแจน้ำเกลือนะคะกาวจั่ว อยากใหญ่ วิธีแม่หยวกกล้วยดำนะคะใส่เกลือ ใส่ข้าวด้วยนะ แกงหมู ตอนเดียวก็อยู่แล้วนะคะหัวยั่วก็แม่งขี้ก้น นี่โกนมันเอาได้หมดเลยนะคะ อ่อนด้วย อืม นี่โกนยวงนะพี่น้องเลย โอ้อ่อนด้วย อ๋อนี่คือวิธีทำแมงหยวกกล้วยดำนะคะ เลยเก้าจั่ว แค่น้ำเกลือ ขาวจั่วเลย เอาเดี๋ยวยายแมวไปแกงเลยนะคะ แกงน้ำเกลือ